สวัสดีค่ะ วันนี้จะไปดูคาราวานนะ It's called Broadland. Is it Broadland Caravan นะคะ เขาจะขายแบบคาราวานเยอะๆเลยเป็นแบบ shop แล้วก็เขาขายพวก camping awning อุปกรณ์ accessory หลายอย่างนะคะโครีไปด้วย โครีสวัสดีครับลูก เอา เออเออไม่เอาเหรอ เออเออว่าสันมาดูตัวแรกกันนะคะ Fairway นะคะ ตัวนี้four berth นะคะ ก็คืออยู่ได้ 4 คน เป็นเตียงแบบ fixed bed นะคะ ก็คือเตียงคือพับเก็บไม่ได้ แล้วส่วนโซฟาตรงนี้ก็สามารถพับเป็นเตียงได้นอนได้ 2 คน ก็มีครัวมีเตาอบนะคะ นะคะ เตียงก็เป็นแบบว่า fixed bed พับไม่ได้นะคะ อีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้สำหรับ3 berth นะคะ three berth ก็คือสำหรับ 3 คนนะคะ ก็มีโซฟาก็มาพับเป็นเตียงได้ 2 คน ก็มีครัวให้นะคะ มีเตาแก๊สนะคะ แล้วก็ทางฝั่งนี้นะคะเป็น single bed นะคะ ก็คือเป็นเตียงเดี่ยวนะคะ ทำเป็นเตียงได้แล้วก็สามารถทำเป็นที่กินข้าวได้นะคะ เฮ้ยชอบไหมลูก อันนี้ราคา 1,350 ปอนด์นะคะ เพราะอันนี้สำหรับสองคนนะ อันนี้มีที่ใส่ทีวี ก็อันนี้ทำเป็นเตียงนอนได้ แล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของครัว อันนี้เป็นฮีตเตอร์ ครัวก็จะมีเตานะคะ ใช้แก๊สได้สามเป็นไฟฟ้าหนึ่ง เรามาดูห้องน้ำกันนะ ห้องน้ำก็กว้างนะ แยก shower กับห้องน้ำ แล้วก็ see Daddy ไป เดี๋ยวคุณแม่ไปก่อน ให้คุณแม่ไปก่อน เรามาดูCoachman ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เหมือนเป็นแบบรุ่นท็อปนะคะ 21,000 อันนี้มือสองนะคะ Coachman นะคะ อันนี้เป็น four berth นะคะ ก็คือพักได้ 4 คนนะคะ นี่นะคะ โต๊ะกินข้าวอันนี้นะคะ สามารถทำเป็นเตียงสองชั้นได้นะคะ ก็นี่มีที่เก็บของให้นะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นเตียงสองชั้นได้ แล้วก็ตอนกลางวันถ้าไม่ได้นอนแล้วก็ทำเป็นโต๊ะกินข้าวได้นะคะ โซฟาสองอันนั้นก็คือสองฝั่งก็คือทำเป็นเตียงนอนได้นะคะ แล้วก็มีครัวให้นะคะ มีเตาให้ เตาอบนะคะ ซิงค์ล้างจานนะคะ แล้วก็ห้องน้ำก็กว้างนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีอะไรถ้าไปดูคาราวานจะถ่ายมาให้ดูอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ